ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ครับช่องเกษตรตามใจก็ได้มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม และจากจะมาแสดงความคิดเห็นนะครับและอยากจะมาเตือนกับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับบางท่านบางคนนะครับบางท่านบางคนก็อาจจะเป็น มือใหม่หรือยังไม่ชินนะครับ มือใหม่หรือยังไม่ชิน ก็มีบางท่านบางคนก็ที่เข้ามารับชมรับดูคลิปผมเนี่ยนะครับก็ยังเห็นว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ก็มีนะครับท่านผู้ชม แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับมาพูดนะครับ ก็เหมือนที่ผม ขึ้นหน้าคลิปเลยนะครับ ปลูกข้าวเดือนกุมภามีนา จะพาจนนะครับท่านผู้ชม ทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับแล้ว อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะครับลองมาฟังดูแล้วมาดูคลิปผมให้จบก่อนนะครับท่านผู้ชม ว่าทำไมผมพูดอย่างนี้และทำไมมันคำพูดมันน่ากลัวจังนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมาพูดถึงจะมาขยายความให้ฟังนะครับ ในมุมมองของเกษตรตามใจและที่เกษตรตามใจเคยได้ กระทำมานะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเกษตร ช่วงเกษตรตามใจก็เคยทำมาแล้วนะครับช่วงทำนาเดือน เดือนมีนานะครับต้นเดือนมีนาเลยก็ลองลองเคยทดลองมาแล้วนะครับ ก็ว่าจากประสบการณ์มาแล้วก็จะมาพูดและจะจะมาแนะนำและอยากจะมาเตือนกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมทำไมผมเพิ่งบอกว่าปลูกข้าว เดือนกุมภามีนาจะพาจนนะครับท่านผู้ชม แต่บางที่บางแห่งก็ ทำไปละนะครับบางที่บางแห่งก็ไม่ทำนะครับ ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องมาพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากปีนี้สภาวะราคาข้าวไม่ค่อยดีนะครับราคาข้าวต่ำนะครับท่านผู้ชม ราคาข้าวต่ำ แต่บางที่บางแห่งก็เห็นเท่าที่ผมพอทราบมาบางครั้ง บางที่ก็หยุดหยุดทำนะครับหยุดทำ เนื่องจากมันไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มหนึ่งคือการใช้ต้นทุนสอง นะครับสอง คือ ราคาข้าวต่ำนะครับราคาข้าวต่ำ สามเนื่องจากผลผลิต ได้ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม ได้ไม่ค่อยดีแล้วทีนี้ผมจะมาขยายความว่า ทำไมปลูก ข้าวเดือนกุมภามีนา ถึงหาจนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภานะครับ อันนี้ ท่านผู้ชมปลูกแล้วนะครับจะปลูกช่วงเดือนมีนา เนี่ยนะครับช่วงเดือนมีนาห้าเดือนมีนาเนี่ย ท่านผู้ชม ถ้ายิ่งช่วง ก่อนกลางเดือนมีนานะครับอันนี้ก็จะกลางเดือนละนะครับอันนี้ก็จะกลางเดือนมีนาละถ้าท่านผู้ชม ทำมาก่อนเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ท่านมีสิทธิ์ ที่จะขาดทุนเยอะเลยนะครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับ เนื่องจากท่านผู้ชมเดือนมีนาเมษาอากาศร้อนพฤษภาอีกหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมหว่านตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาเนี้ย ข้าวมันจะออกอยู่ประมาณปลายเดือน ประมาณปลายเดือน พฤษภานะครับท่านผู้ชมประมาณปลายเดือนพฤษภา ปลายเดือนพฤษภาเนี่ยอีกหนึ่งเดือนซึ่งเป็นอากาศร้อนไม่แพ้กับเดือนเมษานะครับท่านผู้ชม ซึ่งไม่แพ้กับเดือนเมษา แล้วทำไมมันเกี่ยวกันยังไงนะครับท่านผู้ชม มันเกี่ยวกันคือความร้อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องเรื่องโรคเรื่องแมลง ผมไม่ได้หวั่นนะครับผมไม่ได้เตือนท่านผู้ชมอย่างนั้นนะครับว่าอากาศร้อน แล้วระวังโรคระวังแมลงเนี่ยอันนั้นเรามีตัวช่วยนะครับเรามีตัวช่วยแต่ระบบธรรมชาติความร้อนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมเขาได้นะครับท่านผู้ชม เนื่องจะไปควบคุมเขาได้เหมือนกับฤดูหนาวนะครับท่านผู้ชม แล้วฤดูร้อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะไม่แพ้ฤดูหนาวนะครับ เนื่องจากความร้อนนะครับความร้อนของอากาศเนี่ยเขาทำให้เกสรข้าวนะครับเกสรข้าวเนี่ย ผสมไม่ค่อยดีนะครับ เพราะความร้อนจัดนะครับ ความร้อนของแสงแดดเนี่ยนะครับ ซึ่งทำให้เกสรเนี่ยเขาเหี่ยวเขาแห้งก่อนนะครับก่อนที่เขาจะไปผสม กับเกสรในในดอกเนี้ยนะครับในดอกข้าวเนี้ยท่านผู้ชม มันถึงทำให้เป็น ข้าวไม่ค่อยเต็มโครงนะครับข้าวไม่ค่อยเต็มโครง แล้วก็จะส่วนมากแล้วจะเป็นข้าวลีบนะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่า ถ้า ท่านเคยทำผ่านหน้าหนาวมาแล้วนะครับกับหน้ากับหน้าร้อนเนี้ยมันจะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อความเต่งของเมล็ดข้าวเนี้ยเขาจะไม่เต่งเท่าที่ควรนะครับ แล้วมันจะนำมาสู่ที่เราไม่ได้น้ำหนักนะครับท่านผู้ชมมันคือไม่ได้น้ำหนัก เพราะเราขายข้าวเราขายเป็นน้ำหนักนะครับท่านผู้ชม อันนี้แหละนะครับทำไมผมถึงบอกว่าปลูกข้าว เดือนกุมภามีนาจะพาจนนะครับท่านผู้ชม แต่ ถ้าหลังจากข้าวออกแล้วเนี้ยนะครับท่านผู้ชมต้องควรคำนึงถึงว่า ทางที่ดีนี่ผมให้มั่นใจเลยว่า ให้ข้าวออกช่วง ก่อน หลังหลังนะครับโทษทีหลังหลังเดือนพฤษภาไปนะครับหลังเดือนพฤษภาไป เพราะเดือนพฤษภาเนี้ย บางทีมันจะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หลังหลังจากเดือนพฤษภาเนี้ยเดือนเป็นเดือนมิถุนาเนี้ยนะครับ มันจะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วแต่บางทีถ้ายังไม่เข้า หน้าฝนเนี้ยถ้าฝนมาช้าอากาศเขาก็จะเริ่มเย็นละนะครับท่านผู้ชมอากาศเขาจะเริ่มเย็นละ แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีผลเหมือนช่วงข้าวออกที่สองเดือนนี้นะครับท่านผู้ชม สองเดือนเนี้ยซึ่งเป็น เดือน กุมภากับเดือนมีนาเนี้ยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับควรหลีกเลี่ยง ทำไมผมถึงต้องบอกว่าแล้วต้องพูด ให้ท่านผู้ชมน่ากลัวว่า ปลูกข้าว เดือนกุมภามีนาจะผาจนนะครับ แต่ผมไม่ได้หวั่นผมไม่ได้บอกนะครับท่านผู้ชมว่า ระวังโรคระวังแมลงนะครับแต่ตรงนั้นเราระวังแต่เรามันมีสิ่งแก้ไขได้เรามียาเรามีตัวช่วยนะครับท่านผู้ชม ตัวนั้นเราแก้ปัญหาได้แต่ระบบตามธรรมชาติเนี้ยความร้อนเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ความร้อนความหนาวเนี้ยนะครับเราไม่สามารถเอาอะไรไปป้องกันได้เอาอะไรไปหยุดยั้งเขาได้นะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ก็ให้พึงระวัง แต่ผมไม่บอกว่าพันธุ์ข้าวไหนดีนะครับท่านผู้ชมพันธุ์ข้าวไหนดีพันธุ์ข้าวไหนทน คำว่า ถ้าความคิดเห็นของช่องเกษตรตามใจแล้วนะครับท่านผู้ชมข้าวทนแล้ง ข้าวทนหนาว ข้าวทนร้อน ไม่มีผลกระทบ ผมบอกได้เลยมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมมันไม่มี มันไม่มีที่คำว่าไม่กระทบนะนะครับท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่าว่ามันไม่มีนะครับมันไม่มี แต่ว่ามันจะมีมากมีน้อยแค่นั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มีผลกระทบเลยเนี่ยไม่มีเลยผมยังไม่เห็นข้าวสักสายพันธุ์เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ผู้ชมอย่าอย่าเชื่อผมบอกได้เลยว่าอย่าเชื่อนะครับ อันนี้ ในมุมมองของช่องเกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม เพราะมันระบบธรรมชาติเนี่ยนะครับ ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนแน่เราแก้ไม่ได้นะครับธรรมชาติเนี่ยผมบอกได้เลยว่าที่นี่จากประสบการณ์ช่องเกษตรตามใจ เคยผ่านมาเนี่ยนะครับระบบตามธรรมชาติเนี่ยเราแก้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างโรคแมลงเราแก้ได้นะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้คำนึงถึงแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่า ควรใส่ข้าวพันธุ์นั้นดีทนแล้ง พันธุ์นี้ดีทนหนาว พันธุ์นี้ดีทนร้อนนะครับช่องเกษตรตามใจไม่เคยบอกนะครับแต่ท่านจะใส่อะไรท่านต้อง คำนึงถึงท่านจะปลูกข้าวอะไรนะครับท่านผู้ชม ให้ควรหลีกเลี่ยง อากาศที่ช่วงร้อนจัดๆนะครับ ช่วงสองเดือนที่สองร้อนจัดๆเนี้ยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีผล ผลกระทบต่อผลผลิตต่อข้าวเราอย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอน อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ผมถึงบอกว่าบางที่บางแห่งเขาหยุดทำไปก็เพราะอย่างนี้นะครับเพราะเขาหลีกเลี่ยง เขาไม่กล้าเสี่ยงนะครับการไปใช้ต้นทุน แล้วกับราคาข้าวยังต่ำอยู่แค่นี้นะครับ เขาถึงไม่เสี่ยงว่า มัน จะไม่คุ้มกันกับการลงทุนนะครับอันนี้ก็ มาแนะนำและมาย้ำเตือนกัน จากแนวทางของช่องเกษตรตามใจนะครับที่ได้ ประสบพบเจอมาและที่ได้ลองกระทำมาแล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะมา ย้ำเตือนและอยากจะมาแสดงความคิดเห็นให้กับท่านผู้ชมได้ ได้ดูได้รู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ